อุปนิสัยเบื้องลึกของราศีกันย์ ราศีกันย์ ราศีแห่งสติปัญญาทางโลกและความรอบรู้ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ธาตุ ธาตุลมต้นธาตุ สัญลักษณ์ หญิงพรหมจรรย์ คำจำกัดความ น้ำใจงามกับความจริงใจ ดาวที่ควบคุม ดาวพุธ ไพ่ประจำราศี The Magician พืช ทิวลิป อัญมณี คาเนเลียน สี สีเขียว อุปนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่น่ารัก เข้ากับคนอื่นได้ดี วางตัวในสังคมได้ดี ว่องไว มีความคล่องตัว มีอัธยาศัยไมตรี กระตือรือร้นตื่นตัวอยู่เสมอ มักจะชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา หาความรู้อยู่เป็นนิจ วาจามีคารมคมคาย และเป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ก็เป็นคนขี้ใจน้อย ชอบการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่มีน้ำใจกับผู้อื่นอยู่เสมอ ติดที่เป็นคนที่มักจะค่อนข้างจู้จี้จุกจิกสักหน่อย ใส่ใจคนรอบข้าง จนบางครั้งอาจเป็นการยุ่มย่ามเรื่องคนอื่นมากเกินไป อีกทั้งพินิจพิเคราะห์คนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มักจะแนะนำและชอบเสนอแนะ เป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มีความคิดที่นำสมัย รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลง และเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ เมื่อแรกเกิดเป็นเด็กค่อนข้างเลี้ยงง่าย ช่างพูดช่างคุย แต่ก็ซุกซน มักจะชอบขีดขีดเขียนเขียนการระบายสี หรือการวาดรูป ผู้ใหญ่มักจะต้องตามให้ความเอ็นดูเป็นพิเศษ ชาวราศีนี้มักมีลายมือที่สวย มีจินตนาการกว้างไกล ไม่ชอบเก็บตัว ชอบพบปะกับผู้คน อีกทั้งยังชอบหาความรู้ใหม่ๆมาใส่ตัวเองอยู่เสมอ เรื่องการตามแฟชั่น อินเทรนด์ ชาวราศีนี้ล่ะไม่ชอบตกเทรนด์เท่าไรนัก ดาวพุธเป็นดาวตัวแทนของราศีนี้ เป็นราศีปลายธาตุดิน ไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่ มักหูเบาเชื่อคนง่าย ใครว่าอะไรมาตอนแรกๆอาจหลงเชื่อได้ง่าย แต่เอาเข้าจริงๆก็ทันคนไหวตัวทัน มีความสามารถในด้านการปรับตัว สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย มักจะเป็นคนที่ชอบเจรจาว่าความ และสามารถที่จะแก้สถานการณ์กับผู้คนรอบข้างได้ดี พอมีเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็ไม่ชอบคดโกงใคร และชอบการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา ชาวราศีกันย์เป็นผู้ที่ครอบครองเรือนชะตาที่หกของลัคนาโลก ซึ่งก็คือเจ้าเรือนอริ หมายถึง ภาระ ปัญหา ข้อผูกมัดที่ติดตามมา ความยุ่งยาก อุปสรรค ผู้รับใช้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ชาวราศีกันย์นั้นจะกระจายตัวอยู่ในวงการอาชีพต่างๆ ซึ่งโดยมากแล้วมักจะชอบเป็นลูกจ้างมากกว่าที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เพราะเป็นคนที่มีความเห็นใจบุคคลอื่นอยู่เสมอ จึงมักไม่ชอบการเป็นนายคนอื่นเท่าไหร่นัก อีกทั้งมีความอ่อนไหวไม่ค่อยหนักแน่นมั่นคงเท่าที่ควร เหมาะกับงานที่ต้องติดต่อประสานงาน ประชาสัมพันธ์ งานที่เกี่ยวข้องกับการประพันธ์ กวี งานขีดขีดเขียนเขียน งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร รวมถึงงานทางด้านศิลปะ ก็มีความสามารถยอดเยี่ยมทีเดียว ไพ่เมจิกเชียน เป็นไพ่ประจำของชาวราศีกันย์ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเกี่ยวพันกับการสื่อสาร การค้นคว้า ความคิดสร้างสรรค์ แสดงถึงความไม่อยู่นิ่ง เจ้าความคิด เมื่อมีโอกาสจะหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอๆ มีความสามารถรอบตัว สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ด้วยความสามารถ มีความคิดที่แปลกใหม่ล้ำหน้าอยู่เสมอ อีกทั้งแสดงถึงการมีโชคลาภอย่างคาดไม่ถึงอีกด้วย ชาวราศีกันย์มีสัญลักษณ์เป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ จึงมักเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาด รวมถึงการแต่งเนื้อแต่งตัว จะต้องมีความงดงามหรือดูดีไม่น้อย อีกทั้งยังให้ความใส่ใจถึงเรื่องของความรัก หญิงสาวที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องย่อมปรารถนาถึงความบริสุทธิ์จริงใจให้แก่กัน ข้อด้อยของชาวราศีกันย์อยู่ที่ความใจอ่อน หากมีใครมาขอความช่วยเหลือแล้ว เขาก็พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แม้ในบางครั้งเขาจะต้องพลอยเดือดร้อนกับเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง แต่ชาวราศีนี้ก็มักจะเดือดเนื้อร้อนใจแทนคนอื่นได้เสมอ หากว่าคนที่เดือดร้อนเป็นคนที่มีความสำคัญหรือเป็นเพื่อนที่มีความสนิทชิดเชื้อกัน เขาก็สามารถที่จะออกหน้าออกตาแทนได้ หรือเป็นผู้สนับสนุนได้เป็นอย่างดี ซึ่งบางครั้งอาจเป็นการถูกคนอื่นหลอกลวง หรือมีการบิดเบือนความจริง ทำให้ชาวราศีกันย์อาจจะน่าเสียน้ำใจไปไม่น้อยเลยทีเดียว ดาวพุธเป็นดาวที่สำคัญที่ควบคุมราศีนี้ และควบคุมราศีเมถุนด้วย เป็นดาวที่เดินได้เร็วและแปลกที่สุดในจักรราศี ทำให้นิสัยของสองราศีนี้แปรเปลี่ยนได้ง่าย บุคลิกซับซ้อน คิดเร็ว พูดเร็ว จนคนอื่นตามไม่ทัน และยากที่จะคาดเดาได้ ชาวราศีกันย์เป็นคนคล่องแคล่ว ชอบทำงาน และมีนิสัยซึ่งเป็นข้อเสีย ตรงที่ชอบเอาเรื่องที่คนอื่นพูดไปบอกอีกคนหนึ่งตามประสาคนปากไว ทำให้ผลสุดท้ายตัวเขาเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อน ดังนั้นเขาจึงควรเก็บความลับของคนอื่นไว้ให้ดีๆ โดยเฉพาะญาติพี่น้องและเพื่อน ไม่งั้นตัวเขาเองนั่นแหละที่จะน่าสงสาร เพราะเขาไม่เหลือใครเลย อีกอย่างที่จะต้องระวังมากของชาวราศีกันย์คือ การนินทา โดยเฉพาะการนินทาระยะเผาขน ถ้าไปนินทาคนที่ดุแบบชาวราศีเมษและชาวราศีพิจิก อาจจะมีการปะทะตอบโต้มาเดี๋ยวนั้นเลย แล้วอาจจะหนาวกันหมดทั้งกลุ่มก็เป็นได้ เพราะชาวราศีเมษกับราศีพิจิกเป็นคนตรง และสู้คนที่สุด ถ้าเป็นชาวราศีมังกรอาจจะไม่ปะทะซึ่งซึ่งหน้า แต่จะจำแม่นแล้วมาแก้แค้นทีหลัง ซึ่งเจ็บกว่าที่ชาวราศีเมษกับราศีพิจิกทำเสียอีก แต่โดยมากชาวราศีกันย์มักจะรู้กาลเทศะอยู่แล้ว เพียงแต่อย่าเผลอให้ปากมันพาไปก็แล้วกัน ชาวราศีกันย์ยังต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ การปฏิเสธคนอย่างเลือดเย็นเกินไป บางทีคนที่เขาปฏิเสธอาจจะรักเขามาก อย่างที่เขาจะหาไม่ได้อีกแล้วในโลก ดังนั้นเขาควรให้อภัยและคบคนนั้นไว้ดีกว่า เพราะคนนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่หรือเพื่อนแท้ของคุณในอนาคตก็ได้